พร้อมยัง
อ่า
พร้อมครับ
สามสองหนึ่งอืม
สวัสดีครับผมขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ
ยอดครับน้องวันนี้โอ้โหเจอคู่ชกนี้หนักใจไหมตอนแรก
อ่า
ตอนแรกก็หนักใจนิดนิดหน่อยครับ แต่ว่าพอขึ้นเป็นบนเวทีไปปะทะมาปะทะมาก็หนักใจเรื่อยๆครับเพราะว่าพี่เขาเร็วแล้วก็อาวุธหนักครับแม่นด้วยครับ
อืม
มี
ครบยกเรามั่นใจไหมครับ
ก็มันมั่นใจห้าสิบห้าสิบครับ
ไอไออีกห้าสิบที่ไม่มั่นใจเพราะเพราะ
อันนี้ก็บอกห้าสิบห้าสิบมั่นใจห้าสิบ
แต่ว่ายกยก
ว่าอะไรครับ
ห้าสิบ
ยกสองเสียเสียเยอะครับ
อ่า อืมใช่
อืม
ยกหนึ่งก็สูสีแต่ว่ายกสองน่ะพี่เขาน่าจะได้สองยก
ใช่ใช่ อืม
จังหวะศอกป่ะ
ใช่มือตัวตัวโดนศอกสองครั้งใช่ไหมครับ แล้วเขาก็แล้วผมก็ล้มลงมาก็เมามึนครับ
อ๋อ
ก็ว่าจะไม่ลุกแล้วครับ
อืม โอ้โห
ใช่ครับ
อ่า
โดนหนักจริงครับ
ก็ยอมรับว่าห้าสิบห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ
อืมก็ใกล้เคียง
อืม
นี่เป็นไฟท์ที่เท่าไหร่แล้วที่ไม่แพ้ใครเนี่ย
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้านะครับ แต่ไฟท์นี้หวาดเสียวเหลือเกินนะ
เสียวครับ แต่ว่ายกสามก็ทำทำได้เยอะได้เยอะเหมือนเหมือนกันครับ ยกสาม
อ๋อทำได้อยู่นะ
ก็แล้วก็ปลายยกก็ได้ได้ศอกพี่ฟันแตกแล้วก็พี่ก็เมาเมาด้วยครับ
เหรออ๋อ
ก็มีอาการด้วยครับ
แล้วแล้วรู้ว่าไม่เอกฉันท์นะ
ก็ไม่รู้ไม่น่าจะสูสีครับไม่เอกฉันท์ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เอกฉันท์นะครับ
ใช่ครับสองสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งที่ตอนแรกอ่าชู
อ๋อ
อ่า
มือเนาะอาจจะจะชูมือเพราะว่าคิดว่า
อ่าอ่า คิดว่าเราชนะ
อ่าคิดว่าเราชนะแล้วอ่า
ใช่
แต่จริงกรรมการให้หนึ่งเสียงแต่อีกคนหนึ่งให้
กรรมการให้หนึ่งเสียงให้หนึ่งเสียง
โกโก้
โกโก้อ๋อก็ยังไม่รู้ไงแต่นอนฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืมโอเค ไม่เป็นไรแล้วชนะแล้วเป็นไง
ก็โล่งครับ ก็ดีใจมากครับที่ทำได้ครับ
เหรอ นี่มีโอกาสเจอกันใหม่เนี่ยมันเป็นไปได้เยอะเลยนะ
น่าจะเป็นไปได้เยอะครับ
เหรอแล้วเจอกันครั้งต่อไปเนี่ยคิดว่า
ครับ
ถ้าถ้าเจอกันอีกไฟต์หนึ่งอะ
ก็ได้ได้หมดครับ
ไม่ละไม่รู้รู้แล้วว่าได้หมดแล้วคิดว่าเป็นไงจะชนะให้ขาดกว่านี้หรือว่ายังไง
ก็จะจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ก็อันนี้ยังเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ยังไม่รู้ทางมวยพี่เขาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
วันนี้เจอกันแล้วรู้ทางพี่เขามาเป็นไงบ้างครับ
รู้ อ่า
มาแขมาแข็งมามานิ่งครับ ก็เร็วครับ
ลูกไหนที่ลูกอันตรายของเรา
ก็ศอกแล้วก็หมัดครับโดนโดนเยอะเหมือนกันครับผม
อ๋อ
โอเคแล้วยกสามเนี่ยทางเอ่อพี่เลี้ยงว่ายังไงครับถึงแบบว่าออกมาเดินลุยแบบ
อันตราย
แข็งใจอย่างเดียว
ลุยมากเลยเนาะ
แข็งใจเดินอัดครับ ก็ว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
อืม
อ๋อไม่มีอะไรเสีย
มีจังหวะปลายยกที่เราชี้หน้าเขาชี้หน้าเพราะอะไร
เขานิ้วยื่มตาครับ
อ๋อ
โดนโดนเต็มเต็มโดนโดนตาผมแล้วก็ล้วงเข้ามาด้วย
อ๋อ
ตอนตอนยกไหน
ยกสามครับ
อ๋อยกสามอ่ะ
ใช่ครับ
จุกจิกใช่ไหม
ใช่ครับนิ้ว
อ๋อ
มือมือมันมือมันเกาะกันใช่ไหมครับ
อย่า ทิ่มตา แล้วก็พี่เขาก็เจาะตรงนี้นิดหน่อยด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเลี่ยมนี่สามสิบห้าไฟล์นี่ระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ยที่ไม่แพ้ใคร
สี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่าไม่เคยแพ้ใครเลย
ยังไม่เคยแพ้ใคร
แต่มีครั้งนี้ที่หวาดเสียวที่สุด
ใช่ครับ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าพอมายกสุดท้ายเนี่ยยกสามเนี่ยมีจังหวะหวดแบบสามแข้งติดเลยเนาะจังหวะแบบหวดได้เยอะ
ใช่ครับก็ ยกสามก็ได้เยอะครับ
อืม โอเคเลย
คิด
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับตอนนี้ต่อยที่ต่อยวันนี้
เออร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้า
เราดู คิดว่าความแตกต่างระหว่างต่อยที่เราต่อยมาสามสิบสี่ไฟต์เนี่ยกับไฟต์ที่สามสิบห้าเนี่ยมันแตกต่างกันในด้านไหนบ้าง
ก็
เรื่องการฟิตซ้อมเรื่องการชก
ก็การชกบนเวทีครับ ก็วันก็วันนี้ก็เจอมวยฝีมือด้วยกันก็ต่อยยากก็ปวดหัวเหมือนกันครับ
อืม
อ่า
ออกไปอะไรไปแรกๆพี่เขาก็เห็นหมดเตะก็ไม่เข้าสักอย่าง
อ๋อพี่เขาเห็นว่า
ใช่ครับ
ยกไหนที่เราลำบากใจที่สุด
ยกสองครับ
ยกสอง
ครับ
อ๋อยกที่โดนศอกซ้ำเบิ้ลนะนะ
ใช่ ใช่กลางยกโดนตรงนี้สองทีก็เมาเลยครับ
มาอ๋อเราก็ยอมรับว่าเมา
ใช่ครับ
ยกห้า
โดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมครับน้องชาย
ก็วันนี้พอใจผลงานพอใจมากครับที่กลับมาพลิกสถานการณ์เอาชนะได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวชนะไม่เอกฉันท์นะครับสองต่อหนึ่ง
เราได้เป็นพรีเซนเตอร์แฟร์เทคด้วยนี่
ใช่ครับ
เสียง
โหเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับก็ Fairtex ก็สนับสนุนทุกอย่างครับ ก็เรื่องอุปกรณ์กีฬาการฟิตซ้อมก็ดีทุกอย่างครับ
อืมแล้วต่อไปนี้ตั้งเป้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ
อ่า
ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ก็อยากได้แชมป์เวทีมาตรฐานอีกสักเส้นครับ
อืม
อืมยังไม่เคยเป็นแชมป์เลยเหรอเนี่ย
พิกัดเท่าไหร่ดีครับพิกัดเท่าไหร่
เคยเป็นแชมป์อ้อมน้อยครับ
อ๋อเคยเป็นแชมป์อ้อมน้อย
ก็นี่นะครับร้อยสิบห้าครับ
อืม
อืม
นี้น้ำหนักสบายๆเนาะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ก็
อืม
หวังว่าจะได้เห็นเร็วๆนี้ใน ONE แชมป์ ONE ลุมพินีนะครับผมแล้วก็ขึ้นไป
ครับ
ONE Championship
ครับ
ยังไงฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
อืม
ก็ขอบคุณ FC ค่ายมวยยูฟ่าบุ๊กเนเซียนแล้วก็ FC ของขุนศึกเล็กทุกคนครับ ก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับ ก็ดีใจมากครับขอบคุณครับ
ครับ